สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็วันที่ 8 มกรานะฮะปี 2567 นะฮะหรือว่าปี 2024 นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานราคาไม่ถึง 48,000 นะฮะแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะแนะนำเวฟ110 ตัว 2024 นี่ใช้ดีมากนะครับสีแดงตัวนี้สวยมากนะฮะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 8 นะครับมกรานะฮะ2567 นะครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กปี 2024 นะครับ สำหรับท่านใดที่รอเวฟ125 นะฮะตัว 2024 นะรอก่อนนะครับผมนะฮะ รถมาแล้วนะครับแต่ว่า สำนักงานใหญ่เขาขายไปก่อนแล้วนะครับก็เลย ต้องรอรถนะครับผมนะเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมจะลง ราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ขาย110ก็เลยมา รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลัง จะออกรถนะฮะ เอาราคาไม่ถึง 48,000 นะฮะวันนี้ก็มี Honda Wave 110 นะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2024 นะตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงตัว 2024 นะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะสำหรับราคาโปรโมชั่นเดือนมกรานะฮะ 2567 ตอนนี้อยู่ที่ 47,930 บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะปี 2024 นะฮะสีแดงนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบแบบโทน สีแดงนะฮะจะถูกจะแพงนะก็ขอให้แดงไว้ก่อนนี่สีนี้สวยนะครับนี่ฮะ คันนี้ก็ก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะก็จะลองเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้าทุกครั้งนะฮะประมาณ 15 นาทีนะครับ เนี่ยตัวใหม่ก็จะเป็น แผงเรือนใหม่นะฮะก็จะเป็นสีแดงนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัว สตาร์ทมือนะฮะแล้วก็เป็นตัวล้อแม็กนะครับนี่ฮะ ล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยางลายใหม่นะครับเป็นยางของดูโรนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆนี่เวลามาออกรถนี่ส่วนมากก็สอบถามหายางลายนี้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ก็ต้องใช้สักพักนะครับผมนะว่าใช้งานเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าลายยางเขาสวยนะครับเนี่ย ผมว่าลายยางเขาสวยกว่า V Rubber นะฮะแต่ว่าการใช้งานก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคอมเมนต์เข้ามานะแกบอกว่าแกใช้ของดูโรใช้ดีอยู่นะครับสำหรับยางลายนี้นะฮะ แล้วก็ยี่ห้อนี้นะครับผมนะฮะเนี่ยสีแดงนี่สวยนะครับก็จะเป็นสีแดงเงาแล้วก็สีแดงด้านนะครับ ที่ลงนี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่โทรนะฮะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าร้านของเราอยู่ที่ไหนนะครับขายราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ลงให้เลยนะครับก็คือราคารวมจดทะเบียนนะฮะ 47,930 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะตัว 2024 นะครับนี่ สีใหม่ลายใหม่สวยนะครับผมว่าสีนี้สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะฮะ เนี่ยสีแดงออกด้านๆนะฮะตัวนี้125นะฮะได้ข่าวว่า สีด้านออกมา2สีนะครับ ก็จะมีสีแดงกับสีเทานะฮะที่เป็นด้านนะครับแล้วก็สีขาวน้ำเงินนะฮะกับสีดำแดงนะตัวนั้นก็จะเป็นเงานะครับสำหรับ ตัวเวฟ125นะแต่ว่ารูปทรงเหมือนเดิมนะฮะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงแค่เนื้อสีนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ทำไมไม่เปลี่ยนบล็อกเลยนะครับ จริงๆนะ Honda นี่เขาจะเปลี่ยนรูปทรงก็ประมาณ3ลายนะครับบางรุ่นก็ประมาณ4ลายนะครับบางรุ่นก็3ลายนะครับอย่าง110นี่ก็ ประมาณ3ลายแล้วนะครับผมนะที่เป็นทรงนี้นะครับก็เปลี่ยนแปลงก็จะอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบล็อกนี้ก็จะใช้อยู่ประมาณ3ลายนะครับส่วนมากนะครับที่สังเกตนะครับ สำหรับ Honda ที่เปิดตัวมานะฮะสำหรับ125ก็เพิ่งแต่บล็อกเดียวนะครับแล้วก็ลายที่1นะตอนนี้ก็เป็นลายที่2นะครับก็น่าจะ อีกลายหนึ่งนะฮะจึงจะเปลี่ยนโฉมนะครับผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับบางคนก็ ชอบ110บางคนก็ชอบ125นะครับแต่ว่าวันนี้ก็มารีวิวก็จะเป็นตัว110นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะบางท่านนี่ไม่รู้ราคาเลยนะครับว่าราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็สามารถเอาราคาที่ผมลงนะฮะ ลองไปสอบถามแล้วก็ไปเทียบราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับ ถ้าไปสอบถามแล้วราคาสูงกว่าที่ผมลงก็ลองสอบถามดูหลายๆร้านก็ได้นะครับหรือว่าสอบถามแล้วราคาถูกกว่านี้นะฮะก็ซื้อเลยก็ได้นะครับนะเพราะว่าทุกวันนี้เงินทองหายากนะครับเวลาจะซื้อของสักอย่างนี่ก็สามารถ สอบถามนะหรือว่า พิมพ์เข้าไปดูได้นะครับใน YouTube นะฮะหรือว่า Google ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราจะซื้อของก็สามารถ search ได้นะครับว่า ของตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับพยายามดูหลายๆร้านนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ซื้อราคาเงินสดนะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายอยู่ที่ 47,930 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะครับ ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับจ่าย100 บาทออกรถได้เลยนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำนะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะ เงินสดก็จ่าย 47930 ออกรถได้เลยนะรวมจดทะเบียนนะส่วนเงินผ่อนก็จ่าย100 บาทออกรถได้เลยนะครับ นี่ฮะ ตัวใหม่นะครับตัว 2024 เลยนะฮะสำหรับเวฟ110นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเสียงเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ระบบหัวฉีดนะฮะ PGFI 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะลูกเล็กนะฮะแต่ว่าชักยาวนะฮะ เนี่ยเสียงเครื่องเงียบเลยนะครับผม เนี่ยเงียบกริบเลยนะครับ แล้วก็ ข้างหลังนี่ยางก็จะใหญ่มากนะครับเนี่ยฮะ ยางนอกข้างหลังก็ใช้ของดูโร่นะฮะขนาดยางนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะ แล้วก็โช้คหลังก็จะเป็นสีดำนะอันนี้ก็ ลองเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ก็ รถผลิตวันที่ 4 ธันวานะ 2566 นะแต่ว่าวันนี้วันที่ 8 มกรานะ 2567 นะหรือว่าปี 2024 นะครับวันนี้ก็ขายได้แล้วนะครับ เนี่ยเรือนไมล์ผมว่าสวยนะครับสีแดงกับสีแดงนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินสีขาวแดงแล้วก็ สีดำแดงนะครับ เนี่ยฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังนะ ถังนี่ใหญ่นะฮะจุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะ อันนี้ก็ตรวจเช็คครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับแล้วก็ U-Box ไม่ใหญ่มากนะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้นะครับแต่ว่าใส่ของได้นะครับใส่ กระเป๋าตั้งนะฮะโทรศัพท์ก็ใส่ได้นะครับ ในส่วนของการรับประกันก็ตามนี้เลยนะครับรับประกัน ทั้งคันให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะครับ 50,000 กิโลเมตร แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะ ครั้งแรก 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะฮะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรนะราคาไม่ถึง 48,000 นะฮะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กปี 2024 นะฮะ สีแดงนะแดงทั้งคันเลยนะฮะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนี่สีนี้สวยถูกใจแน่นอนเลยนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ